สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็นะคะมาเจอกับคุณครูพี่ออนนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ 9 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะคะ อีกไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันแม่แล้วนะคะ วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะ ลูกๆนะคะ อย่าลืมนะคะกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญเลยลูกต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ทั้งของตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูพี่ออนนะคะ ก็จะสอนลูกๆนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ต่อจากวันก่อนนะคะคาบที่แล้วนะคะ ลูกๆหยิบหนังสือนะคะของชั้นป .5 ขึ้นมาได้เลยนะคะ หนังสือนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง บทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ ต่อจากวันก่อนนะคะลูกๆจำบทกลอนบทนี้ได้ไหมคะ ที่คุณครูเคยให้ลูกๆนะคะ ได้ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ อัดคลิปวิดีโอนะคะ การท่องแบบทำนองเสนาะอ่านแบบทำนองเสนาะหรือ การอ่านแบบบทอาขยานนะคะ ที่คุณครูสั่งให้ลูกๆนะคะ ได้ทำเป็นการบ้านนะคะ ลูกหลายคนนะคะ ก็ส่งคลิปมาบ้างแล้วนะคะ บางส่วน แต่อีกหลายคนยังไม่ส่งมานะคะ คุณครูก็อยากให้ลูกๆนะคะ ได้ตระหนักนะคะ แล้วก็ทำตามที่คุณครูบอกนะคะ ส่งคลิปมานะคะ ตั้งใจอัดมา ตั้งใจท่องนะคะ ลูกๆนะคะ ถ้าลูกๆมีความตั้งใจคุณครูเชื่อว่าลูกๆต้องทำได้นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ยากสักนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยท่องหรือไม่เคยอ่านนะคะ แต่ถ้าลูกๆได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆคุณครูเชื่อว่าลูกๆทำได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ลูกๆต้อง รีบทำมาส่งนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ไม่ได้เยอะเกินไปนะคะสำหรับลูกๆแล้วลูกๆที่ทำมาแล้วคุณครูขอชื่นชมนะคะ ที่อัดคลิปส่งมานะคะ บางคนส่งมาตั้งแต่ครูสั่งวันแรกเลยนะคะ เก่งมากๆคุณครูขอชื่นชมเลยนะคะ แล้วก็การท่องนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ท่องมานะคะ ลูกๆนะคะ มีความ ตั้งใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีน้ำเสียงที่สดใสน่ารักตามประสาของวัยเด็กนะคะ ก็คือวัยป .5 เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ ที่ลูกๆทำส่งมานะคะ คุณครูขอชื่นชมนะคะ แต่เราต้องปรับปรุงในส่วนของการเอื้อนนะคะ การเว้นวรรคแล้วก็ การมีจังหวะในการอ่านนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยน้ำเสียงของเราต้องมีความนุ่มนวลนะคะจากที่คุณครูฟังลูกๆยังไม่มีความนุ่มนวลสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะถ้าเรามีความแข็งกระด้างในการอ่านทำนองเสนาะนะคะอาจจะทำให้เกิดความไม่ไพเราะนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูจะท่องให้ลูกๆฟังอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะที่ผ่านมานะคะว่าท่องแบบไหนถึงจะเพราะแล้วก็ถูกต้องตามฉันทลักษณ์นะคะ ว่าพลางยกเอาลูกน้อย น้ำเนตรหยดย้อยดังฝอยฝน ร้องทูลพระองค์ทรงสกล น้องคนมีกรรมจะขอลา ดูรูปจำร่างเสียอย่างแล้ว พระแก้วจะไม่ได้ เห็นหน้า จะไม่คืนคงยาทรงกา มิได้ รองฝ่า พระบาทไป สิ่งใดเมียได้ พลาดพลั้ง แต่หลัง ให้ขัดอัจฉาใส เมียขอสมา อาภัย อย่าได้ เป็นเวลาเลย ให้พ่ออยู่ยืนได้หมื่นปี โรคาอย่ามีพ่อคุณเอ๋ย ไม่เยี่ยมบ้านทอง ดูน้องเลย ทำเฉยเสียดายไม่นำพา นิ่งได้ให้เขามาสั่งเสียง ตัดเมียเสียดายไม่ดูหน้า ว่าแล้ว นางแก้วบังคมลา ส สาวชัย ซ้ายขวา ก็ตามไป นะคะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทละครนอกเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ เป็นอย่างไรคะเมื่อคุณครูท่องให้ฟังแล้วลูกๆคงจะได้รับความรู้มากขึ้นใช่ไหมคะ คุณครูจะอ่านแบบเรื่อยๆนะคะไม่ยืดเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะคะต้องอ่านแบบมีจังหวะนะคะลูกๆท่องจังหวะไว้ในใจนะคะการอ่านทำนองเสนาะนะคะเราต้องมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือมีการอ่านออกมานะคะโดยเปล่งพลังเสียงออกมาจากท้องนะคะเหมือนกับการร้องเพลงเลยนะคะเวลาเราร้องเพลงเหมือนกันนะคะลูกต้องร้องออกมาจาก ที่ท้องของเรานะคะออกมาจากปอดของเรานะคะแล้วอย่าออกทางลำคออย่างเดียวนะคะมันจะทำให้ เสียงของเราเล็กแล้วก็ไม่มีความ ก้องกังวานนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะลูกๆสังเกตใช่ไหมคะว่าคุณครูจะมีการเว้นวรรคนะคะเหมือนคำว่าสิ่งใดเมียได้พลาดพลั้งแต่หลังให้ขัดอัจฉาใสอย่างนี้ก็คือเป็นการเว้นจังหวะนะคะเวลาลูกเว้นเนี่ยลูกต้องดูด้วยว่าความหมายจะขาดตอนไหมนะคะเหมือนคำว่า แต่ให้หลังขัดอัด ชาใสแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าอัดชาใสจะอยู่ในคำเดียวกันฉะนั้นนะคะไม่ว่าคำมันจะออกมาอย่างไรนะคะจะเว้น2 2หรือ3หรือว่า2 2 3 3 3 2ก็แล้วแต่แต่ลูกๆต้องดูคำด้วยนะคะว่าแต่ละคำที่ลูกๆอ่านเนี่ยนะคะมีการ มีความหมายที่ขาดตอนไหมนะคะลูกๆต้องรู้จักการสังเกตนะคะเหมือนบรรทัดต่อไปบรรทัดที่2เมียขอสมาอาภัยนะคะ คำว่าสมาอาภัยเป็นคำคำเดียวกันแต่สมากับอาภัยสามารถเว้นได้นิดนึงนะคะเมียขอสมา อาภัย เห็นไหมคะเมียขอสมา อาภัยสมาในที่นี้นะคะ ก็คือคำว่าขมานี่เองอาภัย อาภัยก็คืออภัยนะคะ ขมาอภัย นี่ก็คือความหมายเดียวกันนะคะก็คือขอโทษอย่างนี้นะคะอย่าได้เป็นเวลาเลยคำว่าเวลานะคะไม่ได้หมายถึงเวลาที่แปลว่า ไม่ใช่เป็นเวลาที่สะกดด้วยลอลิงนะคะไม่ใช่กาลเวลาหรือว่าเวลานะคะว่ากี่โมงนะคะเวลาในที่นี้หมายถึงอะไรคะลูกๆทราบไหม ถ้าตัดสระอาออก อ่านว่าอะไรคะ ก็คืออ่านว่าเวรนี่เองนะคะก็คือเวรกรรม เวลาในที่นี้เป็นคำไวยพจน์อย่างหนึ่งนะคะเป็นคำพ้องความหมายนะคะเวลาหมายถึงเวรกรรมนะคะอย่าได้มีเวรกรรมซึ่งกันและกันเลยนะคะ ให้พ่ออยู่ยืนได้หมื่นปีนะคะ ให้พ่อในที่นี้ก็คือ ใครคะ ท้าวยศวิมลใช่ไหมคะเจ้าแห่งเมือง ยศวิมลนี่เองนะคะเป็นพ่อของพระสังนะคะให้พ่อได้มีอายุยืนยาวถึงหมื่นปีพันปีหมื่นปีเลยนะคะ โรคา เหมือนกันเลยกับคำว่าเวรา โรคาถ้าตัดสระอาออกก็คือ โรคนี่เองนะคะอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บนะพ่อคุณเอ๋ยนะคะ ถึงแม้ไม่เยี่ยมบ้านทองดูน้องเลยถึงแม้นะคะจะไม่ดูไม่เห็นดูไม่เอ็นดูหรือว่าไม่สงสารบ้านทองก็คือเมียนะคะ ไม่สงสารเมียน้องก็คือเมียเหมือนกันก็คือใครคะนางจันเทวีใช่ไหมคะ นางจันเทวีเมียหลวงนะคะ ถึงแม้จะไม่เอ็นดูหรือว่าสงสารในตัวของน้องนะคะ ทำเฉยนะคะไม่ได้นำพาไม่ได้ดูนะคะไม่ได้ดูไม่ได้สนใจอะไรนะคะก็ให้นิ่งแต่ไว้นะคะแล้วก็สั่งเสีย จะตัดเมียก็ได้นะจะตัดเมีย ไม่ดูหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะหลังจากนั้นนะคะ นางนะคะนางแก้วในที่นี้ก็คือ นางจันเทวีก็ได้ทูลลานะคะได้ลาแล้วก็มีสาวใช้ทั้งสอง มีทั้งสาวใช้ทางขวาทางซ้ายเดินตามไปนะคะ ทีนี้คุณครูอธิบายในส่วนของการถอดความไปเล็กน้อยนะคะ คุณครูคงจะเข้าใจบทนี้นะคะเป็นบทที่มีความ เขาเรียกว่ามีความไพเราะนะคะมีเนื้อหาที่ความหมายกินใจลึกซึ้งนะคะอ่านแล้วรู้สึกขนลุกขนพองนะคะ ทีนี้ค่ะคุณครูจะสรุปเนื้อหานะคะเนื้อเรื่องบทละครนะคะเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังให้ลูกๆฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ นางจันเทวีและพระสังถูกขับไล่ออกจากเมือง จึงไปขออาศัยอยู่กับตายายในป่านะ พระนางต้องหาของป่าขายเพื่อเลี้ยงชีวิต จนเวลาผ่านไปเป็นเวลา5 ปีพระสังเริ่มโตแล้วเริ่มเป็นเด็กเด็กน้อยแล้ว เริ่มเดินได้วิ่งได้แล้วนะ เทวดาจึง เกิดความ สงสารแม่ว่าไม่ได้เจอหน้าลูกเลยมีแต่พระสังใช่ไหม มีแต่หอยสัง เทวดาจึงดลบันดาลให้ไก่ป่าออกมากินข้าวที่ แม่ของเขาตากไว้ที่แม่ของพระสังตากไว้ เพื่อให้พระสังยอมออกจากหอย ออกจากหอยสัง แล้วก็มาไล่ไก่ใช่ไหมลูกๆนึกออกใช่ไหมลูกๆนึกภาพออกนะที่พระสังกำลังไล่ตีไก่ไล่ เมื่อพระนางรู้ว่าพระสังเป็นคน ทีนี้แหละแม่ของพระสังก็มาเห็นเขาพอดี ก็ทุบเปลือกหอยสังจนแตกทีนี้แหละพระสังจะไปอยู่ไหน เปลือกหอยแตกซะแล้วจะอาศัยอยู่ที่ไหน ตากับยายได้เห็นพระสังต่างก็มีความปลื้มปิติ มีความยินดีที่ได้เจอกับเด็กน้อยที่มีความน่ารักน่าชังนะคะนี่คือเนื้อเรื่องย่อตอน สรุปตอนกำเนิดพระสังนะคะต่อไปนะคะต่อไปจะเป็นการให้ลูกๆได้ศึกษาศัพท์นะคะคำศัพท์น่ารู้นะคะ คำแรกนะคะคำว่ากันดารนะคะกันดารหมายถึงลำบากแห้งแล้งนะคะ กำดัดก็คือกำลังรุ่นนะคะกินนอนกินนอนในที่นี้หมายถึงอะไรคะ ลูกๆเคยได้ยินไหมกินนารีกินนอนแปลว่าอะไรเอ่ย เป็นอมนุษย์ในนะ ในนิยายมีสองชนิดด้วยกันนะคะชนิดที่หนึ่งเป็นครึ่งคนครึ่งนกท่อนเป็นคนท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นนกนะคะลูกๆเคยเห็นใช่ไหมกินนารีหรือกินนอน แล้วอีกชนิดหนึ่งมีรูปร่างเหมือนคนเมื่อจะไปไหนมาไหนก็ต้องใส่ปีกใส่หางบินไป ในเรื่องนี้เปรียบเทียบเพื่อเห็นว่ามีรูปร่างงดงามอรชรอ่อนแอนนะคะ ต่อไปคำว่ากูลนะคะคำว่ากูลในที่นี้ก็หมายถึงไฟนะคะ กูลมีหลายความหมายนะคะคำว่ากูลเป็นคำไวยพจน์เหมือนกันนะคะมีหลายความหมาย ต่อไปนะคะศัพท์ที่ครูยกตัวอย่างมานะคะทั้งหมดเลยก็จะเป็นคำศัพท์ที่มาจากคำไวยพจน์หรือว่าคำที่มีหลายความหมายนะคะลูกๆอาจจะไม่เข้าใจในบางคำคุณครูก็เลยนะคะได้นำนะคะแต่ละคำมาเพื่อที่จะอธิบายให้ลูกๆได้ฟังแล้วก็เข้าใจและสามารถนำไปใช้ทั้งในบทเรียนนะคะแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะต่อไปคำว่าเกษมสารนะคะ โปร่งใสนะคะแปลว่าโปร่งใสชื่นชมยินดีนะคะคลาใครนะคะคลาใครก็คือเดินไปเคลื่อนไปนะคะต่อไปค่ะ จังทานนะคะคำว่าจังทานหมายถึงต่ำชั่วนะคะหรือว่าชั่วช้านะคะต่ำช้าเป็นต้น คำว่าจุติจุติก็คือเปลี่ยนไปจากสภาพกำเนิดหนึ่งไปอีกกำเนิดหนึ่งมักใช้กับเทวดานะคะคำว่าอะไรต่อคะ คำว่าจู คำว่าจู่ลู่นะคะจู่ลู่หมายถึงอะไรเอ่ยจู่ลู่หมายถึงดูถูกนะคะโฉงเฉงโฉงเฉงก็คือเอะอะเอ็ดอึงเป็นทำนองเกะกะเกเรนะคะ ชลาลัยชลาลัยถ้าอ่านเป็นคำสมาสมาสกับคำว่าอะไรคะ ก็คือชลา อาลัยชลาอาลัยนะคะในที่นี้เอามาเป็นความหมายรวมกันแล้วก็คือแม่น้ำนะคะต่อไปค่ะดินดานนะคะดินดานก็คือดินที่จับตัวแข็งเป็นชั้นโดยมากเป็นประเภทดินเหนียวเนื้อแน่น ที่น้ำไหลผ่านไม่ได้เกาะตัวแข็งอยู่ใต้ผิวดินนะคะนี่ก็คือลักษณะของคำว่าดินดานนะคะต่อไปค่ะคำว่าทวินทวินก็คือคิดถึง คำว่าทับก็คือกระท่อมนงครานก็คือนางงามนะคะนอกชานก็คือพื้นเรือนะคะพื้นเรือนไม่ใช่พื้นเรือนะคะคุณครูอ่านผิดไปนิดนึงนะคะขออภัยนะคะ ก็คือพื้นเรือนที่ยื่นพ้นชายคาระเบียงออกมานะคะต่อไปค่ะนาวาเนี่ยแหละค่ะเรือของจริงเลยก็คือเรือนะคะประวันค่ะคำว่าประวันก็คือรู้สึกหวั่นกลัวนะคะคำว่าผันผายผันผายก็คือกลับไปเดินไปนะคะคำว่าผ่านก็คือ ครอบครองนะคะเช่นผ่านเมืองนะคะ ต่อไปค่ะพฤกษาพฤกษาแปลว่าอะไรเอ่ย พฤกษาก็คือต้นไม้นะคะ เพลิดพรายเพลิดพรายก็คืองามระยับนะคะ ไพรศิลป์ไพรศิลป์ก็คือแนวป่าภพไตรก็คือในทางวรรณคดีจะหมายถึงโลกทั้งสามนะคะ โลกทั้งสามคือสวรรค์โลกมนุษย์และโลกเมืองบาดาลนะคะ คำว่าภพก็คือโลกไตรก็คือสามนะคะเอามารวมกันเป็นโลกทั้งสามนะคะต่อไปค่ะพิรมพิรมก็คือดีใจยิ่งยินดียิ่งม้วยมอนแปลว่าตายคำว่ามี่หมายถึงอึกทึกนะคะอึกกระทึกเสียงแซ่ เยาวมานก็คือหญิงสาวสวยนะคะต่อไปค่ะรันนะคะรันก็คือแปลว่าตีร่ำไรค่ะก็คืออ้อยอิงนะคะเรี่ยรายหมายถึงกระจายเกลื่อนไป สกลก็คือทั้งหมดทั้งสิ้น สงกาหมายถึงความสงสัยนะคะสาแหรกก็คือเครื่องใช้ นะคะดังในภาพเลยนะคะในภาพเลยสาแหรกนะคะก็คือเครื่องใส่ของสำหรับหิ้วหรือหาบเป็นต้นโดยปกตินะคะทำด้วยหวายมีสี่สายตอนบนทำเป็นหูสำหรับหิ้วหรือสอดไม้คานตอนล่างขัดกันเป็นสี่เหลี่ยมสำหรับวางกระจาดเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะอ่างขนางนะคะอ่างขนางนะคะก็คืออายหรือว่าขวยเขินอาจินก็คือปกติสม่ำเสมอนะคะ อ่ะทีนี้ค่ะ คุณครูเคยอธิบายลูกๆแล้วนะคะในส่วนของรถในวรรณคดีนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูนะคะก็ล่วงเลยเวลามาเยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยววันนี้เราเรียนรู้กันแค่คำศัพท์น่ารู้นะคะเป็นคำไวยพจน์น่ารู้กันก่อนนะคะเดี๋ยวคาบต่อไปยังมีอีกนะคะคุณครูจะให้ลูกๆนะคะได้มาฟังคุณครูอธิบายเกี่ยวกับถ้อยคำสำนวนนะคะที่เกี่ยวกับ ในเรื่องสังทองทั้งหมดนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างแล้วก็ให้ลูกๆอ่านทำนองสนองตามคุณครูนะคะแล้วก็มีการถอดความหมายนะคะอันนี้เว้นไว้คาบหน้านะคะคาบนี้นะคะล่วงเลยเวลามาพอสมควรแล้วเดี๋ยวให้ลูกๆได้ทำอย่างอื่นบ้างนะคะทีนี้ค่ะวันนี้นะคะถ้าลูกๆมีคำถามนะคะลูกๆสามารถทักมาถามคุณครูได้เลยนะคะเหมือนที่คุณครูเคยบอกทุกคาบเลยนะคะลูกๆอย่าลืมทำการบ้านอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูสำหรับลูกๆที่ยังไม่ทำนะคะที่ยังไม่เสร็จนะคะอย่าลืมอัดส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะคุณครูขอให้ลูกๆนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อเป็น ของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตให้กับคุณแม่นะคะเนื่องในวันแม่แห่งชาติที่กำลังจะถึงนี้นะคะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะของลูกเองแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะตั้งใจเรียนนะคะเป็นคนดีของสังคมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามคุณครูขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย